สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยนะครับหุ้นไทยนะครับของวันที่3นะครับวันศุกร์นะครับวันสุดสัปดาห์นะครับสำหรับหุ้นไทยก็จะมีเฉพาะวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะก็หมายความว่า พรุ่งนี้มะรืนนี้หยุดนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้รุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณนะครับ รอบเที่ยงนี่จะออกเที่ยงครึ่งนะสำหรับรอบแรกรอบเช้าออก 10:05 น.ก็ผ่านไปแล้วผลปรากฏว่า ตัวเน้นหลุดนะครับมาตัวรองนะครับ5นะมาบนนะครับประมาณนี้นะครับก็ มาบนหรือมาล่าง75 76นะครับ ให้ที่3 4 5 6นะครับมันมาแถบท้ายไม่ได้มาแถบหัวนะครับ ถ้าเอาแถบท้ายไปก็จัดก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยล่ะประมาณนี้นะครับ ก็ขอแสดงความ เสียใจยาดมยาหม่องอยู่ไหนประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะรอบเที่ยงรอบบ่ายนะครับมาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้าง3 พฤศจิกายน 2566 นะครับหุ้นไทยเที่ยงนะ capture หน้าจอไว้เลย เด่นบนนะครับ789เน้นที่7กับ9นะครับ ส่วนเด่นบนก็เหมือนกันนะครับ6 7 8 9ขอเน้นที่7 8 9นะครับ7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7 7 5 5 7 7 6 6 7 9 2 2 9 9 3 3 9 9 4 4 9 9 5 5 9 9 6 6 9ส่วน8คือตัวรวยตัวรองนะครับชุดวินนะครับ2 4 6 7 8 9นะครับประมาณนี้นะครับ ครับตามนี้ เด่นนะครับ7 8 9นะเน้นที่7กับ9นะครับฟันธงนะครับตามนี้ส่วนเด่นนี้6 7 8 9นะครับเน้นที่ ตามนี้นะครับลูดวิ่งนะครับเด่นบนนะ7 8 9นะครับ7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7 7 5 7 7 6 6 7 9 2 2 9 9 3 3 9 9 4 4 9 9 5 5 9 9 6 6 9นะครับส่วน8คือตัว รองนะครับ ตัวรองนะ ส่วนชุดวินตามนี้นะครับครับตามนี้นะครับไม่ใช่ว่าเอาหมดทุกอย่างนะครับ ใครชอบอันไหนก็จัดไปนะครับชอบรูดก็7 8 9นะครับเน้นที่7กับ 9นี่นะครับเน้นที่7กับ9นี่นะครับรูดนะครับ อันนี้บนนะครับบนนะใครชอบอันไหนก็จัดไปส่วนอันนี้เจาะนะครับเจาะมักจะหลุดบ่อยนะให้ระมัดระวังด้วย8คือตัวทางเลือกตัวรองส่วนวินเนี่ยใครชอบวินก็จัดไปนะครับเอาอันเดียวนะครับไม่ใช่ว่าเอาทั้งหมดนะประมาณนี้นะครับเน้นก็ขอเน้นที่นี่แหละ7กับ9เนี่ยนะครับรูดนะ7กับ9เนี่ยนะครับ7กับ9เน้นที่รูดนะครับครับ ตามนี้สับสนไหมเห็นลูกศรไม่รู้ชี้ไปไหนบ้างผลสุดท้ายรวมกันมาชี้ไปที่เจ้ามือนู่น <laughs> 7 8 9ตามนี้นะครับพบกันใหม่นะครับหุ้นไทยหุ้นไทยหุ้นไทย บ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับรอบเที่ยงนะครับเอาแบบจะๆเลยนะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงครับ